ตั้งแต่ อยู่กับพี่ๆมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดดราม่าสักร้อยพันดราม่าทุกคนก็โอบกอด ไว้เสมอ ไม่ว่าเจอเรื่องที่หนักแค่ไหน ตามจริงอะ บอกเพื่อนทุกคนเสมอว่า จงใช้ชีวิตไป ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราอยากจะเป็น ให้รู้ไว้ว่า ชีวิตวัยรุ่นของเราอะ เราอยากทำอะไรตอนนี้เราก็ทำไปเลย เรามี โอกาสอยู่แค่ครั้งเดียว เรามีวัย25อยู่แค่ครั้งเดียว เราสามารถทำมัน ในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ ไม่ต้องกลัว ว่ามันจะโดน อะไรไปบ้าง ขอแค่ให้ ทำตามในสิ่งที่เราอยากจะทำ เพราะว่า ผมเชื่อว่ารอยยิ้มบนใบหน้า จะมีความสุขทุกครั้งที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ